สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรายได้ดีอาชีพรับจ้างหิ้วปิ่นโตอาหารเจจากศาลเจ้าเทศกาลกินเจจังหวัดตรังเดินทางมาถึงวันที่เก้าแล้วซึ่งพบว่าประชาชนที่ผูกปิ่นโตเพื่อรับอาหารเจจากศาลเจ้าต่างๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเพราะมีประชาชนจำนวนมากที่ถือโอกาสรับประทานอาหารเจในช่วงสามวันสุดท้ายเพื่อร่วมสร้างบุญกุศลให้กับชีวิตทั้งนี้พบว่าอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจตลอดระยะเวลา เก้า วัน นับตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้และโดยเฉพาะในยุคสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผู้คนจำนวนมากไม่อยากออกนอกบ้านไม่อยากพบปะผู้คนอาชีพรับจ้างขนปิ่นโตไปส่งตามสถานที่ทำงานและที่บ้านวันละสามมื้อเช้ากลางวันเย็นนายชัยวัฒน์สอนทองอายุ สี่สิบ ปี กล่าวว่าปกติตนเองประกอบอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างแต่ช่วงเทศกาลกินเจก็จะขอนายคิวลาหยุดจากงานขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเพื่อมารับจ้างขนปิ่นโตไปส่งตามบ้านเรือนและสถานที่ทำงานต่างๆมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วแต่ละปีซึ่งเป็นช่วงสถานการณ์ปกติได้ประมาณ ห้าสิบ สายแต่ในปีนี้ซึ่งตรงกับช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวงดเว้นการเดินทางเข้ามาร่วมถือศีลกินเจในพื้นที่จังหวัดตรังทำให้น้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาทำให้ผู้คนผูกปิ่นโตกับศาลเจ้าน้อยกว่าทุกปีโดยปีนี้ตนเองรับจ้างหิ้วปิ่นโตได้ประมาณ สามสิบ สายจากเดิมเคยได้ปีละประมาณ ห้าสิบ สายโดยราคาที่ในเมือง ห้าร้อย บาทนอกเมือง เจ็ดร้อย บาททำให้เพียงแค่ เก้า วันของปีนี้จะได้มีรายได้เข้ากระเป๋าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทจากเดิมเคยได้ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทแต่แค่ระยะเวลาสั้นๆก็ยังเป็นรายได้ที่ดีกว่าการขับรถจักรยานยนต์รับจ้างเพราะขณะนี้ผู้โดยสารลดลงมากอันเนื่องจากคนหลีกเลี่ยงการเดินทางและไม่เข้าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ชุมนุมของผู้คนเช่นห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านอาหารเป็นต้นเช่นเดียวกับคนรับจ้างหิ้วปิ่นโตหรือขนปิ่นโตส่งตามบ้านรายอื่นๆก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าหยุดจากงานประจำมาวิ่งรถรับส่งปิ่นโตอาหารเจไปส่งตามบ้านเรือนและสถานที่ทำงานซึ่งรายได้ดีแม้ลูกค้าและจำนวนปิ่นโตจะลดลงก็ตามส่วนราคาบางคนก็ลดให้ลูกค้าเช่นจากปิ่นโตเถาละเจ็ดร้อยบาทเหลือ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทเพื่อลดค่าใช้จ่ายช่วยเหลือลูกค้าประจำและถือเป็นการร่วมทำบุญไปด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ